ขอขอบคุณวารินแลบมากๆนะครับที่เชิญมาวันนี้ปกติเนี่ยในฐานะนักสะสมก็จะไม่ค่อยได้ออกสื่อเท่าไหร่ นะครับก็ถือว่าเป็น ครั้งที่สองครั้งที่สามนะครับที่ได้พูดใน Public ในฐานะนักสะสม นะครับก็ต้องบอกว่ายินดีที่ได้มามากๆนะครับเพราะว่าในหัวข้อเรื่องของสิ่งแวดล้อมเนี่ยก็เป็น หนึ่งในธีมสำคัญในคอลเลกชันของผมที่ว่าผมเก็บโดยที่มีเป้าหมายนะก็ได้เรียกว่าเป็น เอ่อ Cabinet of Curiosity หรือว่าจะสร้างเป็น Wunderkammer เลยก็ก็ว่าได้นะครับก็เป็นในรูปแบบที่ ก็พัฒนาไปเรื่อยๆนะครับก็วันนี้เนี่ยโดยหัวข้อก็คือจะมาตอบคำถามที่คนถามเยอะที่สุดเลยเวลาไปไหนนะเจอคนไทยเจอต่างประเทศเจอภัณฑารักษ์เจอศิลปินว่าก็จะถามกันว่าผมสะสมอะไร นะครับเพราะฉะนั้นก็จะตอบ เอฟ เอ คิว ในวันนี้นะครับ ก็ถ้าตอบโดยสรุปสั้นๆนะครับก็จะตอบว่าอ่ะผมก็เกิดปีแปดหกนะครับเพราะว่าจะได้รู้ว่าอ่ะมันก็มีผลว่าอ่ะแล้วคุณจะเริ่มสะสมได้เมื่อไหร่อ่ะต้องใช้เงินเยอะไหมคุณเอ่อต้องอยู่ในสถานะใดทำไมถึงเก็บซึ่งอันนี้ก็เป็นเรื่องของปัจเจกซึ่งผมคงไม่ ไปพูดถึงภาพรวมเพราะมันคงตอบได้อีกเป็น สามสี่ ชั่วโมงนะก็จะขอพูดถึงตัวเองนะครับก็ผมเนี่ยเริ่มเก็บที่จริงๆจังๆเนี่ยปี สองพันสิบหก นะครับซึ่งก็ก่อนหน้านั้นก็เก็บไหมก็เก็บแต่ยังไม่ได้คิดว่าตัวเองจะเริ่มเป็น collector หรือว่าเริ่มเก็บจริงๆจังๆนะครับก็ปัจจุบันเนี่ยมีมีประมาณห้าร้อยกว่าชิ้นนะครับก็มีทั้งที่อยู่ในธีมมีทั้งนอกธีมมีทั้งชิ้นเล็กๆน้อยๆมีชิ้นราคาหลักสิบก็มีนะครับซึ่งผมก็ถือว่าผมก็ให้คุณค่ากับสิ่งนั้นด้วยเช่นกัน นะครับแล้วก็ไม่ได้หมายความว่าชิ้นที่แพงที่สุดต้องเป็นล้านไม่ไม่ได้จำเป็นนะผมเองก็ไม่ใช่คนที่เป็นคนที่ร่ำรวยมากนะครับก็เป็นมนุษย์เงินเดือนนะครับก็เงินทุกอย่างที่หามาซื้อเนี่ยก็มาจากเงินเดือนเท่านั้นนะซึ่งเงินเดือนก็ไม่ได้ไม่ได้มากมายอะไรแต่ก็สามารถซื้อของดีๆได้นะครับถ้าค่อยๆแล้วก็ค่อยๆดูค่อยๆพิจารณาไป นะครับธีมของผมที่ผมเก็บเนี่ยผมก็จะเก็บศิลปินไทย นะครับศิลปิน Southeast Asia แล้วก็ East East Asia เป็นหลักนะครับแทบได้เรียกว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะอยู่ใน criteria นี้ก็ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็น่าจะเป็นคนไทยนะแต่ก็เริ่ม branch out ไปในอีกสองภูมิภาคมากขึ้น นะครับถ้าพูดในเชิงของ movement ที่เก็บเนี่ยก็จะเก็บเป็น experimental กับ ultra contemporary นะ experimental ก็จะหมายถึงเด็กๆเลยนี่แหละนะครับที่กำลังทำสื่อทดลองบางครั้งก็ยังไม่รู้ตัวเองจะทำอะไรนะครับหรือถ้าอย่าง ultra contemporary ก็จะมาในวงการสากลก็จะหมายถึงศิลปินที่ยังอายุไม่เกิน สี่สิบ ปี นะครับยังทำงานกันอยู่นะครับ หัวข้อให้เก็บเนี่ยก็จะเก็บเรื่องของ environment กับ ecology เนี่ยเป็นหลักเลยนะครับแล้วผมก็จะมีความต่างนี่ก็คือผมจะไม่เก็บเรื่องที่เป็นการเมืองจ๋านะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของความชอบส่วนตัวซึ่งทุกคนก็มีสิทธิ์ว่าฉันชอบเก็บอันนี้ฉันชอบเก็บอันนี้นะครับอันนี้ก็เป็นความรู้สึกส่วนตัวนะครับในแง่ของ รูปแบบของสุนทรียะนะผมก็ define ตัวเองว่าเออผมชอบงานที่ค่อนข้างมีความกระชับนะ concise นะครับแล้วก็สามารถอธิบายตัวได้ตัวมันเองได้ แล้วก็อาจจะชอบที่มันมีอารมณ์ขัน อาจจะเป็น dark humor ด้วยซ้ำนะครับในการเล่าเรื่อง นะครับแล้วก็ medium เนี่ยก็ต้องบอกว่าเนื่องจากเป็นคนเบี้ยน้อยหอยน้อยนะครับก็จะไม่มีไม่มีเก็บเงินไม่มีเงินที่จะสะสม medium ที่แพงที่สุดก็คือ painting นะเพราะฉะนั้นงานในคอลเลกชันเนี่ยก็จะถือว่ามี painting เนี่ยจำนวนค่อนข้างน้อย นะครับ ก็จะมีคนถามเยอะว่าเอ๊ะทำไมผมสนใจเรื่องของสิ่งแวดล้อม แล้วก็เรื่องของระบบนิเวศ นะก็ต้องบอกว่ามันเป็นเรื่องที่ น่าเหนื่อยใจ นะครับ ก็อย่าง อายุเนี่ยก็ใกล้ สี่สิบ นะครับ ก็เห็นความเปลี่ยนแปลงของประเทศ เห็นความเปลี่ยนแปลงของเมืองนะครับอย่างบ้านที่ผมอยู่เนี่ยก็ผมเคยเห็นตั้งแต่ที่สามารถมองข้ามเมืองได้ รอบๆบ้านเนี่ยยังเป็นทุ่งนา จนตอนนี้เนี่ยที่ดินก็คือทุก แบ่งเป็นซอยเล็กๆ มีแต่ถนนมีแต่อะไร ผมเห็นความเปลี่ยนแปลงที่ไม่อยากเห็น นะครับ หรืออย่างธุรกิจที่เข้าไปอยู่ร่วมด้วยนะครับหรืองานที่ทำอยู่ อย่างงานล่าสุดที่ผมทำเนี่ยผมทำ อยู่ที่ศูนย์ห้องปฏิบัติการและวิจัยทางการแพทย์และการเกษตรแห่งเอเชีย สิ่งที่เราทำเนี่ยเราดูเรื่องของความปลอดภัยของ อาหาร เรื่องของสิ่งแวดล้อมนะครับ เราต้องเข้าใจกฎระเบียบ เราต้องเข้าใจกฎหมายระหว่างประเทศในประเทศว่ามีการควบคุมยังไง ซึ่งสิ่งที่ผมเห็นก็ถือว่าเป็นความ น่าเหนื่อยใจ นะครับ แต่ก็รู้ว่ามันค่อยๆดีขึ้น แต่มันช้ามาก มันมันไม่ทันกับสิ่งที่โลกถูกทำลายไปแล้ว นะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เนี่ยผมก็ถือว่าผมค่อนข้าง ให้ความสำคัญ แล้วก็ยิ่งอยู่ไปยิ่งทำไปก็รู้ว่าเออเราในฐานะนักสะสมเนี่ยถ้าเรามี mission ตัวนี้เรามีความสนใจตรงนี้เราก็ควรจะ collect ลึกในเรื่องนี้นะครับ โดยที่สิ่งที่เราทำก็คือนอกจากที่เราได้ส่งเสริม ให้ทางศิลปินเนี่ยได้ทำได้ express ในสิ่งที่อยากทำ นะครับ ช่วยให้เขามีรายได้เพื่อทำพันธกิจของเขา ใช่ไหมผมก็ทำพันธกิจของผมในฐานะนักสะสมคือไปช่วยเหลือ ศิลปินนะครับและอีกแง่อีกแง่หนึ่งคือถ้ามีโอกาสมีใครสนใจจะยืมไปโชว์ผมก็ยินดีเสมอ นะครับ นั่นก็เป็นอีกหนึ่งหน้าที่ของคอลเลกชันที่มันต้องทำงานของมันเหมือนกัน นะครับ ทีนี้ถ้าตอบอย่างนี้พูดอย่างนี้ทุกคนก็คงจะหลับนะดูเป็นอาจารย์มากนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยใน part ถัดไปเนี่ยก็ ผมคิดว่าให้ภาพเล่าเรื่อง นะครับ ผมก็เลย curate โชว์เล็กๆนะจากงานที่มีมาเนี่ยเลือกมา สิบ กว่าชิ้นให้เออทุกคนจะได้เห็นภาพว่าเอ๊ะแล้วผมสะสมอะไรกันแน่ นะครับ ก็ ผมตั้งชื่อโชว์นะครับว่า What a Beautiful Day นะครับก็เป็นตามชื่อหนึ่งในชิ้นงาน ซึ่งจะเป็นชิ้นชิ้นปิดท้ายโชว์ นะครับ แต่ขอเปิดโชว์ด้วยชิ้นนี้ก่อน นะครับชิ้นนี้เนี่ยเป็นงานของคุณโจ้เรืองศักดิ์นะครับ ซึ่งก็เคยแสดงที่วารินแลบด้วยนะครับชิ้นนี้เนี่ยเป็นใบ clover นะครับถ้าเราดูแค่ใบ clover เฉยๆเนี่ย clover สี่แฉกเนี่ยถ้าใครหาเจอถือว่าเป็นโชคดี ใช่ไหมครับ แต่ถ้าคุณได้ไปที่อย่างที่คุณโจ้ได้ไปลงพื้นที่ที่ฟุกุชิมะเนี่ยซึ่งก็คือมีระเบิดนิวเคลียร์ใช่ไหมครับมีสารไม่ใช่ระเบิดนิวเคลียร์มี การรั่วไหลของสารกัมมันตภาพรังสีออกมาเนี่ยทำให้เกิดการกลายพันธุ์ของต้นไม้ นะครับซึ่ง clover สี่แฉกเนี่ยเป็นสิ่งที่หาได้ทั่วไป นะมีห้าแฉกหกแฉกแปดสิบแฉกคุณโจ้เจอหมด นะเพราะฉะนั้นเนี่ยความโชคดีของเราที่เห็นเราเห็นจากอะไรกันแน่ นะครับหรือที่เราโชคดีอยู่ทุกวันนี้เนี่ยมันโชคดีจากอะไร นะครับ นะครับก็มา part ที่หนึ่งนะครับก็ต่อด้วยคุณโจ้อีกชิ้นหนึ่งเลยละกันนะครับชิ้นนี้ก็ผมก็ถือว่าเป็นชิ้นชิ้นหนึ่งในชิ้น major นะครับก็เป็นชิ้นน้ำท่วม นะครับเป็นน้ำท่วมปีห้าสี่ นะครับซึ่ง ถ้าดูในรูปเนี่ยก็จะเห็นได้ว่ามีหลอดแก้วเนี่ยทั้งหมดห้าหลอด นะครับหลอดแก้วในนั้นเนี่ยบรรจุน้ำซึ่งถูกเก็บณพื้นที่นั้นๆนะครับและถูกจัดเรียงตามความสูงณจุดนั้น นะครับซึ่งจุดที่สูงที่สุดเนี่ยสองเมตรกว่าเนี่ยอยู่ที่เมืองเอก นะครับปีห้าสี่ ผมคิดว่าอันนี้เป็นการบันทึกประวัติศาสตร์ นะครับแล้วก็ทำหน้าที่ในการที่จะมาเล่าเรื่องอีกทีหนึ่งซึ่งคุณโจ้เรืองศักดิ์ก็ตั้งชื่องานว่า Do we learn from this yet เราจะต้องน้ำท่วมกันอีกกี่ครั้ง ใช่ไหมครับซึ่งเราก็ยังกังวลกันอยู่ ในธีมเดียวกันนะครับไปทางอีกแง่หนึ่งก็เป็นคุณวิริยะนะครับซึ่งก็ถ้าดูในรูปก็ดูสวยดีเนาะ นะครับแต่ถ้าดูชื่องานก็จะเห็นว่ามันคือ fuel spill ก็คือการ ตัวน้ำมันใช่ไหมครับที่ถูก น้ำมันหรือเชื้อเพลิงนี้ซึ่งมันปลดปล่อยออกมา การสะท้อนหักเหของแสงทำให้ภาพมันดูสวยงาม นะเช่นเดียวกันมันก็เล่าเรื่องว่าเออแล้ว สิ่งสวยงามที่เราเห็นมันมันมาจากอะไรกันแน่ นะครับ ในหน้านี้นะครับว่าด้วยเรื่องของต้นไม้นะครับว่าด้วยเรื่องของสัตว์ที่อาศัยอยู่บนต้นไม้หรือ arboreals เนี่ยนะครับอย่างชิ้นชิ้นนี้นะครับคุณแปงดุษฎีนะครับก็ ปั้นเป็นงานเซรามิกนะก็จะเห็นว่าบนงานเซรามิกก็จะมีคนปีนอยู่มีงูมีสัตว์ต่างๆเต็มไปหมดเลยนะครับแล้วชื่องานก็คือ Basic Education is Biodiversity in Urban Planning ผมว่าชื่องานก็เป็นตัวช่วยเนาะให้มันอธิบายตัวมันเองได้ง่ายขึ้นว่าที่ความหลากหลายของสิ่งของ ระบบนิเวศเนี่ยที่มันเกิดขึ้นมันมันมาจากอะไร Basic Education ช่วยไหม ใช่ไหมครับ หรือมาทางซ้ายเอ่อทางนี้นะครับของงานของโรเบิร์ตจาซึ่งก็เคยแสดงที่วาริแลบ นะก็ว่าด้วยเรื่องของการที่ต้นไม้ที่สิงคโปร์ต้นหนึ่งเนี่ยถูกตัดออกไป และในวิดีโอนี้ก็มีการเก็บภาพว่าแล้วในนั้นมีสิ่งมีชีวิตใดที่มันอาศัยอยู่ในต้นไม้ต้นนี้บ้าง นะครับก็แล้วเรา จะเรียนรู้กับมันยังไง นะครับ ในหน้านี้นะครับก็จะว่าด้วยเรื่องของดอกไม้ละ นะครับซ้ายมือเนี่ยเป็นดอกหญ้านะครับไม่ใช่ดอกหญ้าดอกรักเป็นเกสรดอกรักนะครับส่วนความเออส่วนอีกทางหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นดอกไม้ประดิษฐ์นะครับเอาอันนี้ก่อนนะครับอันนี้เนี่ยว่าด้วยเรื่องของการที่ ตัว เมล็ดดอกรักเนี่ยเขาถูกนำมา เออเราบอกชื่อนะครับน้องเฟื่องนะครับมาริสา นะครับก็ทำเขาสนใจเรื่องของเอ่อพื้นที่ชายขอบโดยบริเวณเขมรนะกัมพูชานะครับซึ่งโดยตัวครอบครัวเขาเองเนี่ยก็ถูกมีการ พลัดพรากนะครับในระดับที่จากเหตุการณ์เขมรแดงนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยก็จะเป็นการอุปมาอุปไมยในรูปแบบหนึ่งซึ่งอันนี้ก็จะมาพร้อมกับวิดีโอซึ่งมันจะอธิบายตัวมันเองได้อย่างชัดเจนขึ้นนะครับว่าการที่ ดอกไม้เนี่ยมันกระจายไปมันก็เหมือนคนถูกคนถูกกระจายไปหรือเปล่า นะครับแล้วก็เหตุการณ์ต่างๆก็อันนี้ขออธิบายได้ไม่ค่อยดีนะเพราะว่านี้ เรื่องค่อนข้างลึกนิดนึงแต่ก็คือจะพูดถึงว่า เราถูกแบ่งแยกโดยสงครามอ่าแล้วสิ่งแวดล้อมต่างๆมันเกี่ยวข้องยังไงการที่มันหายไปต่างๆมันก็จะมีเรื่องราวในนี้ นะครับส่วนอันนี้นะครับที่เป็นดอกไม้ประดิษฐ์เนี่ยอันนี้เนี่ยเป็นงานที่ประดิษฐ์จาก นะครับ ปลาเค็ม นะครับแล้วก็กระดองหมึกนะครับแล้วก็มีหญ้าฝรั่งด้วยนะก็จะเป็นงานที่มีกลิ่น พอสมควรเลย นะครับก็ชื่องานชื่อ Saffron Garden of the City พูดถึง ในเมืองของเรานะครับว่าอย่างหญ้าฝรั่งที่เอามาทำอาหารเนี่ยหรือ saffron เนี่ยก็จะรู้อยู่ว่าเป็น สไปซ์ที่มีมูลค่าแพงที่สุดแล้วก็หาได้ยากมากนะครับแต่ที่มันสวยงามได้หรือมันดีได้เนี่ยมันประกอบด้วยจากอะไรกันแน่มาจาก salted fish หรือเปล่าใช่ไหมครับซึ่งก็ถ้าเราจะเปรียบเปรียบเป็นแรงงานหรือเปล่าเปรียบเป็นคนหรือเปล่า นะครับอันนี้ก็แล้วแต่จะตีความซึ่งผมก็คิดว่ามันเป็นสิ่งดีที่ทำให้คนได้ตีความสิ่งที่เห็นได้ นะครับหน้านี้นะครับว่าด้วยเรื่องของสัตว์นะครับซึ่งก็ผมพูดถึงสัตว์เอ่อเลือกมาเป็นสัตว์ที่ ยังไม่ตายกับกลายเป็นซากไปแล้ว นะครับอย่างทางนี้เนี่ยเป็นผลงานของคริสชงชางฟุยนะครับคนมาเลเซียที่ตอนนี้อยู่ในแคนาดา นะครับก็เป็น egg with a eighteen karat gold hook นะครับกับ trap python with eggs and eighteen gold hook ซึ่งก็อันนี้ก็จะเป็นตัว python นะเป็นงูหลามนะครับแล้วก็ถ้าเห็นว่าตรงนี้ก็จะมีฮุกทองอยู่ ถามว่าทำไมถึงมีฮุกทอง นะครับมีฮุกทองเพราะกินไข่เข้าไป นะ แล้วไข่ตัวนี้เนี่ยทำแล้วมันเกี่ยวกันยังไงนะในอุตสาหกรรมรังนกเนี่ยสิ่งที่น่ากลัวก็คือ เมื่อมีนกนกออกไข่ออกมางูจะตามมาเสมอ นี่เป็นเรื่องปกติเพราะเขาก็จะเข้าไปกินไข่ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ในอุตสาหกรรมนี้ทำก็คือเขาก็จะนำไข่ต้ม เนี่ยแล้วก็ไปล่อไว้แล้วก็ให้ งูมากิน นะครับนี่ก็เป็นหนึ่งในเรื่องของการการเล่าเรื่องว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะก็ค่อนข้าง literal พอสมควรเลย นะครับส่วนทางนี้นะครับก็เป็นผลงานของชาวเม็กซิกันนะครับชื่อบรูโน่ ริสนะก็ชื่องานคือ Quinametzin ก็คือตัวกระดูกนี้นะครับแล้วก็ Cave Painting นะครับน้องช้างน่ารักนะครับซึ่ง เขาพูดถึงอะไรนะครับในเม็กซิโกเนี่ยก็จะมีการขุด พื้นที่หนึ่งนะครับเพื่อทำสนามบินแล้วพอเกิดขึ้นเนี่ยขุดไปปุ๊บเจอกระดูกแมมมอธ พอเจอกระดูกแมมมอธปุ๊บทุกอย่างเลื่อน แล้วก็เริ่ม commercialize แล้วเริ่มสร้างพิพิธภัณฑ์ขุดไปแล้วทำพิพิธภัณฑ์และในพื้นที่นั้นก็กลายเป็นสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจเนี่ยจากแมมมอธก็ทำมีขนมเอ่ยสร้างพิพิธภัณฑ์ทำ souvenir นะครับซึ่งก็เป็นคำถามที่น่าสนใจว่าขนาดตายไปแล้วเราก็ยังสามารถหา ประโยชน์ได้จากสิ่งแวดล้อม นะครับในบทนี้ว่าด้วยเรื่องของนกนะครับก็ว่าด้วยเรื่องของ ความเป็นไปได้ นะครับว่าแล้วนก ซึ่งคนก็จะมักจะ associate นกกับคำว่า freedom ใช่ไหมครับซึ่งผมก็คิดว่าอันนี้มันก็เป็นเป็น association ที่น่าสนใจว่าอย่างคุณวันธนีนะครับอาจารย์ อบเชยเนี่ยก็ทำวิดีโอกับนกของเขา นะครับชื่อโจชื่อน้องบอยส์นะครับก็ทำวิดีโอเนี่ยว่าแล้วฝึกให้เขาพูดนะครับโดย คำที่เขาสอนเนี่ยก็คือ everyone is a contemporary artist ตามคำของโจเซฟบอยส์เลย นะครับก็ เขาก็ฝึกแล้วก็พูดแล้วให้น้องเนี่ยพูดไป นะครับแล้วก็หาความเป็นไปได้ว่าแล้วตกลง สิ่งที่เขาทำอยู่มันคืออะไรบอยส์เป็นใครเราเป็นใคร เราทำอะไรได้ ใช่ไหมครับก็จะเป็นการตั้งคำถาม หรืออย่างรูปนี้อันนี้เป็นภาพถ่ายจากมือถือนะครับก็เป็นรูปถ่ายจากมือถือที่สวนสัตว์ดุสิตนะครับคือถ้าเราดูแล้วก็ไม่รู้หรอกอะไรก็ดูสวยดี นะครับชื่องานก็ชื่อ After Lavender Mist Lavender Mist เนี่ยเป็นผลงานชิ้นสำคัญของแจ็คสันพอลล็อกเป็นถือว่าชิ้นที่ทำให้ break through ในเรื่องของเอ่อการ dripping ของเขานะครับซึ่งถ้าเราดูมันก็ดู dripping เนาะแต่ใครเป็นคน drip ล่ะ ก็เป็นน้องนกนี่แหละครับดริปเต็มไปหมดเลย ก็สวยงามดีว่านกก็เป็นศิลปินได้เหมือนกัน นะครับ หรือว่านกก็เป็น contemporary artist เราเป็นได้หรือเปล่า ใช่ไหมครับ ก็เป็นการตีความ ขอจบท้ายนะครับ ด้วยรูปนี้ก็เป็น ที่ผมตั้งชื่อโชว์เลยก็คือ What a Beautiful Day นะครับ รูปนี้คนที่เห็นทุกคนก็ถามว่า อืม ถ่ายชัดหรือเปล่า นะครับ ผมจะบอกว่าถ้าเห็นของจริงเนี่ยมันจะไม่ชัดกว่านี้อีก นะครับ ซึ่งก็คือความตั้งใจของศิลปิน นะครับ ก็คือคุณลีอนันทวัฒน์นะครับ คือถ้าเราดูดีๆเนี่ยคุณจะเราก็จะดู foreground กับ background นะ for เอ่อ background เนี่ยจะเห็นค่อนข้างชัดมากเลยว่าเป็นระเบิดตูมอยู่ใช่ไหมในขณะที่ foreground เอ่อ foreground เนี่ยก็จะเป็นตัวดอกไม้กับเป็นผีเสื้อเป็นดูโลกสวย ใช่ไหมครับ ซึ่งสำหรับผมผมก็คิดว่าเราก็คงเป็นผีเสื้อกับดอกไม้กันเยอะนี่แหละ แล้วเราก็ใช้ชีวิตอย่างสวยงามกันไปโดยที่ไม่ได้รู้เลยว่ามันเกิดอะไรขึ้น นะครับ อันนี้ก็เป็น ส่วนเล็กๆน้อยๆจากคอลเลกชันที่นำมาเล่าเรื่องให้ให้ทุกคนฟังนะครับ ก็ หวังว่าจะได้พอเข้าใจมากขึ้นว่าผมเก็บอะไร นะครับ ก็ขอบคุณมากครับ